ที่ห้องประชุม 4 ศาลากลางจังหวัดจันทบุรี พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ หรือผอ.กอนช.และคณะลงพื้นที่เร่งรัดการติดตามความก้าวหน้าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำจังหวัดจันทบุรี พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปแผนพัฒนาแหล่งน้ำในจังหวัดจันทบุรี และพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC โดยมีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปข้อมูลภาพรวมของจังหวัดก่อนลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการบรรเทาอุทกภัย เมืองจันทบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริคลองภักดีรำไพและโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำคลองวังตะโนด ณ อ่างเก็บน้ำคลองหางแมว ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว และพบปะประชาชนในพื้นที่ตามลำดับ ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีแผนโครงการที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้ง ทั้งระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวพลเอกประวิตรกล่าวว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้เพื่อติดตาม รับทราบสถานการณ์น้ำและแผนงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยเฉพาะในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นแหล่งผลิตอาหารและเกษตรกรรมที่สำคัญของไทย โดยที่ผ่านมารัฐบาลได้ขับเคลื่อนโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสำคัญหลายโครงการ เพื่อพัฒนาความมั่นคงเรื่องน้ำในพื้นที่ และรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC